เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะเรายังคงเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายกับวิทยากรรับเชิญของเราวันนี้นะคะท่านอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า หรือว่าสามารถไปฝากคำถามไว้ทาง Facebook Fanpage ของทางรายการได้นะคะคุณผู้ชมสามารถ search เข้าไปตีฆ้องร้องป่าวแล้วก็ไปฝากคำถามไว้ได้นะคะตอนนี้นะคะอาจารย์มีสายโทรมาจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินค่ะอาจารย์
ครับ
คุณคำภูนะคะสวัสดีค่ะคุณคำภูคะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณคำภูค่ะเชิญเลยค่ะคุณคำภูคะ
ครับครับคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอ่อคือแม่น่ะแต่งงานสองอ่าพูดง่ายๆว่ามีพ่อสองคน
ครับ
ค่ะ
คนหนึ่งคนหนึ่งนี้ก็คือพี่สาวแล้วก็คนที่สองนี้ก็คือก็คือเสียชีวิตไปแล้วทั้งทั้งหมดอ่ะเสียชีวิตไปแล้วครับแต่ทีนี้แม่มีที่ดินอยู่มันก็เป็นนามสกุลเดียวกันกับกับผมนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่าผมมาทำงานที่กรุงเทพไงทีนี้เขาก็เลยเอาพี่สาวเนี่ยเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปแอบขึ้นไปไปไปขึ้นเป็นชื่อตัวเองหมดเลย
อ๋อ
อ่าทีนี้อ่าพอผมไปถามเขาก็บอกว่าเอาไปจำนำไว้ที่ที่ธนาคารธกสก็เลยก็เลยจะโทรมาปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าถ้าไปฟ้องร้องอย่างนี้มันมันจะได้ไหม
ค่ะ
แม่เสียไปนานยังครับ
อืม
ฮัลโหล
คุณแม่เสียไปนานหรือยังครับ
นานนานแล้วครับนานแล้วครับ
อืม กี่ปีแล้วฮะ
น่าจะประมาณยี่สิบปีได้ครับ
โอ้โหยี่สิบปีแล้วแล้วตัวเราเองก็ไม่เคยไปร้องขอแบ่งมรดกร้องขอโอนทรัพย์มรดก
ไม่ไม่ไม่เคยครับเพราะว่ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ยังไม่ได้คิดว่าจะแบ่งก็ปล่อยให้พี่สาวทำนาไปอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ ครับแต่ก็พี่สาวเขาทำนาไปแล้วเขา
ก็
ไปขอออกโฉนดเป็นของตัวเองเลย
ก็ ใช่ครับ
ครับเขาทำมาร่วมยี่สิบปีเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็การที่เขาออกโฉนดไปแล้วเมื่อโฉนดมันออกมาโดยกฎหมายจะสันนิษฐานว่าเป็นของพี่สาวนะครับและพี่สาวเอาไปจดจำนองเป็นประกันหนี้กับนายทุนข้างนอกออกไปเนี่ยไอ้ตัวนายทุนนั้นยิ่งเป็นคนที่ไกลออกไปอีกเพราะฉะนั้นไอ้หลักประกันที่เขาไปจดจำนองเป็นหลักประกันมันก็จะติดภาระหนี้อยู่อย่างนั้นตลอดนะครับที่พอย้อนกลับมาดูในเรื่องของเราเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายทายาทที่จะฟ้องขอแบ่งมรดกต้องใช้อายุความในการฟ้องเนี่ยต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนั้นถ้าตกลงเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรไม่ได้ก็ควรจะฟ้องกันภายในหนึ่งปีถ้าเกินหนึ่งปีนับจากวันที่เจ้ามรดกหรือแม่เราถึงแก่ความตายเนี่ยจะทำให้ขาดอายุความในการที่จะไปฟ้องขอแบ่งนะครับ
ครับ ครับ อ๋อแต่แต่เขาเพิ่งเอาไปเข้าประมาณได้สองสามปีนี่ครับหรือว่า
ครับครับก็ก็ในส่วนที่ตอนนี้ไอ้ที่เข้าไปเข้าสองสามปีนี่มันเป็นปลายปลายเหตุนะครับมันเป็นโฉนดชื่อเขาแล้วเข้าไปเข้านี่อีกเรื่องหนึ่งไอ้ตอนต้นที่ที่จะแบ่งเนี่ยกฎหมายบอกว่าถ้าจะฟ้องขอแบ่งต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย
อ๋อ
เพราะนั้นแม่แม่เสียมาแล้วยี่สิบปีเนี่ยตรงเนี้ยเรื่องอายุความนี่เราเสียเปรียบนะครับเราไปฟ้องเขาอาจจะยกอายุความขึ้นต่อสู้ได้
อ๋อ
อันหนึ่ง ไปฟ้องก็จะไม่ชนะอีกอันหนึ่งก็คือว่าในช่วงแรกพี่สาวอาจจะครอบครองในลักษณะที่รอจะแบ่ง
ครับ
แต่เมื่อครอบครองมาเป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยใครถามก็บอกว่าเป็นของตัวเองแล้วก็เลยไปขึ้นโฉนดเปลี่ยนโฉนดเป็นของตัวเองหมดเลย ตรงนี้แปลว่าเขาอาจจะเจตนาครอบครองทรัพย์นี่ในลักษณะเป็นของตัวเองแล้วเกินกว่าสิบปี ตรงนี้ก็จะทำให้คนอื่นจะมาโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นพอพอคุณทิ้งไว้เป็นยี่สิบปีเนี่ยไปฟ้องเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่ายาก
อืมครับ อ๋อคือ
ค่ะ
ครับ
ก็ พูดง่าย แทบจะไม่ได้คืนแทบจะไม่ได้แบ่งว่า
โอกาส โอกาสจะได้ส่วนแบ่งนี่ยากครับตอนนี้ถ้าถ้าเราเราบอกว่าเรามองในแง่กฎหมายแล้วมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบคุณก็ต้องย้อนกลับไปใช้วิธีการเข้าไปพูดคุยกับพี่สาวไปเจรจากับพี่สาวไปขอส่วนแบ่งเป็นอย่างอื่นมาก็น่าจะดีกว่า คือตอนนี้ทะเลาะกันไม่ได้นะครับต้องไปพูดคุยกันแบบพี่แบบน้องถึงจะพอได้มาบ้าง
ค่ะ ยังไงลองไปคุยดูนะคะ
ครับ
คุณคำภูคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
มีประเด็นอื่นจะถามอาจารย์อีกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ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 ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โฮ
คือ พอมันทิ้งไว้นานเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ
เราต้องรีบทำภายในกี่ปีคะอาจารย์แบบนี้
จริงหลังจากที่เจ้ามรดกเนี่ยความตายเนี่ย
ค่ะ
จะจัดการแบ่งอะไรต้องเรียกร้องกันก็คือควรจะทำก่อนที่จะเกินหนึ่งปีนับแต่วันที่พ่อแม่ตาย
อ๋อ ภายใน หนึ่ง ปี
ครับเพราะถ้าเกินหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยแปลว่าแปลว่าขาดอายุความ
โอ้โฮ
ฟ้องไม่ได้เลย
ค่ะ
คือจะทิ้งไว้เนิ่นนานไม่ได้ คือกฎหมายเองก็อาจจะมองเจตนาว่าถ้ามันเปลี่ยนมือไปแล้วแล้วไม่มีการฟ้องร้องภายในหนึ่งปีเนี่ยเขาก็อาจจะไปจำหน่ายจ่ายโอนขายบุคคลภายนอกก็จะเกิดความเสียหายกับบุคคลภายนอกได้
ค่ะ ค่ะ
ที่มันมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าการครอบครองเนี่ยนะครับถ้าตัวพี่สาวเขาครอบครองในลักษณะที่ตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกและครอบครองทรัพย์ตัวนั้นอยู่
ค่ะ
ในการครอบครองตรงนั้นเนี่ยในฐานะผู้จัดการมรดกอันนี้ไม่ถือว่าครอบครองเป็นของตัวเอง
อืม
ถือว่าครอบครองแทนทายาทอื่นอายุความหนึ่งปีนี่ตรงนี้อาจจะเว้นวรรคคือไม่นับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดเกิดพี่สาวครอบครองมาจนกระทั่งอีกสิบกว่าปีมาแล้วก็ไม่มีใครมาขอแบ่งสักทีแกก็เลยตัดสินใจไปโอนเป็นของตัวเองเลยอย่างเนี้ยมันก็จะไปนับไปช่วงที่แกโอนตรงนั้น
ค่ะ อ๋อ
อายุความจะเริ่มนับจากวันที่พี่สาวโอนแต่ทีนี้บอกเพิ่งโอนไปสองสามปีก็เกินปีหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องอายุความนี่ลำบากเพราะทิ้งไว้ยี่สิบปีแล้วบอกจะไปเรียกร้องเนี่ยเสียเปรียบครับเสียเปรียบ
ลำบากจริง ๆนะคะอาจารย์ นะคะยังไงต้องรีบไปจัดการกันนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไป
ครับ
เดี๋ยวไปกันที่อีกสายหนึ่งนะคะ คุณเจริญนะคะ โทรมาจากสระบุรี สวัสดีค่ะ คุณเจริญคะ
ครับผม
ค่ะ คุณเจริญปรึกษาอาจารย์สมบัติเรื่องอะไรคะ
ครับ
ครับผมจะถามเรื่องคดีความผมมามันตอนนี้ออกมาสืบพยานแล้วคณะสืบพยานวันที่สามสิบเอ็ดมกราแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีอะไรครับ
อ่าสืบพยานครับคดียืมกู้กู้ยืมเงินครับ
กู้ยืมเงินเราเป็นฝ่ายโจทก์หรือจำเลยครับ
ผมเป็นโจทก์ครับ
เป็นเจ้าหนี้ที่ให้กู้หลักฐานการกู้เรามีอะไรบ้าง
ครับผม มีหลักทรัพย์ก็ฟ้องไปสองมันสองครั้งแล้วเขายอมความชำระหนี้ผมมาได้สองสามเดือนเขาก็เลิกเลิกชำระแล้วก็มาเอาฟ้องอีกมา
อ๋อ
ทำมามาศาลอีกครั้งที่สองก็ยอมความอีก
ครับ ครับ
อ่ามาพอมาครั้งที่สามนี่เขาเขาตั้งทนายขึ้นมาสู้อีกเขาบอกเขาบอกว่าเขายังยังยังไม่ยอมรับเนี่ยเพราะว่าคดีมันมีมูลน่ะ
อืม ก็คือถ้าฟังอย่างนี้นะครับคือก็แปลกใจอยู่คดีแรกเราฟ้องไป แล้วเขาก็ตกลงเจรจากับเราทำบันทึกขึ้นมาเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความกันต่อหน้าศาลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าพอเซ็นต่อหน้าศาลปุ๊บเงื่อนไขในข้อตกลงสัญญายอมก็จะบอกว่าเขาจะต้องผ่อนเราเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่งวดเท่าไหร่คิดค่าทนายเท่าไหร่ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่และจะมีประ
ใช่ ถูกต้องครับ
มีประโยคนึงที่บอกว่าถ้าฝ่ายจำเลยคือลูกหนี้เนี่ย ผิดนัดไม่ปฏิบัติตามสัญญาประนีประนอมยอมความนี้แม้ข้อหนึ่งข้อใดเนี่ยให้ถือว่าผิดนัดทั้งหมดยินยอมให้ทางเจ้าหนี้คือโจทก์เนี่ยบังคับคดีได้ทันที
ครับครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยแทบไม่ต้องไปฟ้องใหม่นะครับ เราก็ไปบอกศาลว่าลูกหนี้ผิดนัดแล้วยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีเพื่อตั้งตัวเจ้าพนักงานบังคับคดีของศาลเนี่ยออกไปยึดทรัพย์มาขายทอดตลาดเอาเงินมาใช้หนี้เรา มันควรจะจบแบบนี้ทำทำไมถึงมีคดีที่สองที่สาม
แต่นี่เขา เออเขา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 ก็ผ่อนชำระมาไงผ่อนชำระยอมความผ่อนชำระ
ครับ ครับ
อ่าผ่อนชำระมาตอนหลังนี่เขาไม่ชำระแล้วเขาตั้งทนายขึ้นมาสู้
คือคือคือถ้าเซ็นสัญญายอมกันต่อหน้าศาลแล้วเขาจะตั้งทนายมาสู้ไม่ได้นะ
ก็ก็ก็นี่เขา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 ตั้งมาอีกอ่ะ
มันก็จะต้องต้องบังคับคดีไป
แต่แล้วแล้วก็ทนายเขาก็ผมขึ้นศาลเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
ศาลศาลเขาก็ให้ให้ให้สืบพยานวันที่สามสิบเอ็ดมกรา
ครับ
อ่าสามสิบเอ็ดตอนนี้เขาบอกตอนที่สืบพยานที่แรกอ่ะเขาบอกว่าเขาเขามีพยานแค่สามคนคือเป็น
ครับ
ที่เป็นจำเลยผมทั้งสามคนนะนะ
อืมอืม
เป็นเป็นเป็นพยานแต่นี่พอมาทีหลังพอเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วผมไป
ครับ
ศาลศาลคณะอีกเขาบอกว่าเขา
ขอเพิ่ม
มี มีมีพยานโจทก์เขาสั่งเขาสั่งลูกความเขาว่าไม่ให้รับ
ครับ
อ่าแล้วแล้วเขาตั้งเขาตั้งพยานขึ้นมาเป็นห้าคน
ครับ
ครับนี่แหละคือผมจะต้องขึ้นพยานไอ้ ไปสืบพยานวันที่สามสิบเอ็ดมกราผมว่าคดีนี้มัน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 จะมีผลยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ไอ้คดีที่สองเนี่ยมันมันฟ้องกันด้วยเหตุเรื่องอะไร
เรื่องกู้เงินเนี่ยแหละครับ
ไม่มันมันก็เหมือนในคดีแรกไงถ้าคดีแรกจบไปแล้วตามที่ว่าเนี่ยตกลงกันต่อหน้าศาลมันก็จะมีไม่มีการฟ้องคดีที่สอง
ครับ
เว้นแต่ว่าไปตกลงกันข้างนอกศาลไปเซ็นสัญญากันใหม่แล้วก็ถอนฟ้องคดีแรกออกมันก็ถือว่าคดีแรกจบไปโดยไม่มีคำตัดสินของศาล
ครับ ครับ
ถ้าผิดนัดไม่ผ่อนเราถึงมาฟ้องใหม่เป็นคดีที่สอง
ครับ
อ่าถ้าเรามาฟ้องใหม่เป็นคดีที่สองเนี่ยก็ต้องมาพิสูจน์เอกสารกันว่าเอกสารฉบับนี้เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินฟังได้หรือเปล่า มีการเซ็นการกู้การรับเงินอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้พอฟ้องคดีที่สองเขาก็ต่อสู้ว่ายังไงบ้างไม่ได้กู้เงินจำนวนที่กู้ไม่ถูกต้องสัญญากู้เขาไม่ได้เซ็นเอกสารปลอมใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับครับ
อ่าถ้าเขาสู้ประมาณอย่างนี้เนี่ยแปลว่าบันทึกข้อตกลงใหม่เขาปฏิเสธเรื่องความเป็นหนี้ที่มีอยู่จริงทั้งหมดเขาก็ต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์
ครับ
ว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้เราแต่ถ้าเขาเขาปฏิเสธเรื่องลายเซ็นเราต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ว่าเขาเซ็นกู้เราจริง
ครับ ครับ
และอาจจะต้องมีการส่งลายเซ็นนี้ไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานถ้าเป็นลายเซ็นของเขาเขาก็สู้ยากแล้วครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
แต่แต่แต่ แต่ถ้าผู้พิพากษาเขาบอกว่าคดีมันมีมูล
ครับ
เขาบอกว่าคดีมีมูลเขาให้เรียกจำไอ้จำเลยมันไม่ยอมไปคนหนึ่งเขาออกหมายเอาให้ออกหมายจับ
ครับ ครับ
เนี่ยออกหมายจับก็มาครบทั้งสามคนแล้วก็เขา
อ่า
ก็แต่งตั้งทนายขึ้นมา
ครับ
อ่าอ่านี่แหละผมว่าผมว่าคดีนี้มันมันจะพลิกพลิกล็อกด้วยครับ
ถ้าฟังตามที่คุณเล่าทั้งหมดเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันมีการฟ้องคดีแรกและเจรจาตกลงกันแล้วที่ไปที่มาของเรื่องราวมันมี
สามครั้งแล้วครับครั้งที่สามแล้ว
ครับ ก็
ครับครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ก็ต้องเวลาเราไปเบิกความเราก็ต้องเล่าให้ศาลฟังตามนี้ครับคดีที่หนึ่งเป็นยังไงคดีที่สองเป็นยังไงและทั้งสองคดีเขาก็ไม่ยอมตอนนี้คดีที่สามเนี่ย มันก็เป็นที่ไปที่มาจากเรื่องเดิมนั่นแหละเพราะนั้นมูลหนี้มันเดินต่อเนื่องมาจริงตอนนี้เขาผิดนัดเขาเบี้ยว เขาแต่ว่าศาลก็จะไม่ปิดปากเขาไม่ได้ตัดโอกาสไม่ให้เขาสู้คดีการสู้คดีก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายที่ต่อสู้คดีกันอย่างเต็มที่เอาพยานเข้าสืบนะครับ
ครับ
พอสืบพยานหมดทั้งสองฝ่ายแล้ว
ครับ
ศาลก็จะชั่งน้ำหนักพยานทั้งสองฝ่ายว่าควรจะเชื่อใครมากกว่ากัน ถ้าหลักฐานเราชัดเจนเดินเรื่องอย่างถูกต้องเขาพิสูจน์หักล้างไม่ได้ ก็แปลว่าเราชนะคดีตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่จะไปยึดทรัพย์บังคับคดีเว้นแต่เขายื่นอุทธรณ์ฎีกาไปต่อก็จะต้องเสียเวลากันต่อ
ผมมันต้องยืดเยื้อไปอีกใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ อ่าช่วงนี้เขาเรียกเรียกเป็นช่วงที่เขายื้อเวลาครับดื้อแพ่ง
ผมผมว่าเขายื้อเวลามากกว่า
ใช่แต่ว่าการยื้อเวลาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆคุยกับเขาไปเลยนะครับว่าดอกเบี้ยที่เรียกไปทั้งหมดคุณยื้อไปนานเท่าไหร่ดอกมันออกทุกวันฮะดอกมันงอกทุกวันมันจะเพิ่มไปต